สวัสดีครับ
ไปดอกตอนแรกอ่ะ
เนี่ยไปใช้
ไปไปนอน
ครับสวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้ก็ สตาร์ทเครื่องปั้นแล้ว on board แล้วครับผม อีกหน่อยปิดบอร์ด นั่นเหรอ
งานครับ เอาไว้ถ้าเรียนมื้ออื่น
<laughs> มันได้เปิดตู้เตะ ไอเดี๋ยวเปิดไปถามแล้วไปเนี่ย มาบ่ เอ้ามาได้เหรอ วิธีคือมามา มื้อนี้ ไอ้มิว นางยักษ์ตัวแท้มามื้อนี้ สตาร์ทเครื่องปั้นนะครับ test ระบบแล้ว นะครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ พระเจดีย์สมุทรนะครับ วัดพระเจดีย์สมุทร จังหวัดสมุทรปราการ ฝากพี่น้องครับมาให้กำลังแรงใจแรงใจกันหลายๆนะครับผม ไปเบิ่งหน้าเวทีครับ นี่ไอ้ปอแปมกำลังไลฟ์สด ไปมาแล้วครับ ไอ้โดไม่เสียวะ ไปติดว่าเบิด ครับทีมงานเข้าไปใส่ละ ครับเช็คระบบ
ผมบอกว่าเอาฉากก็คือบ่ได้
พวกที่เราตั้งนางลานมาอยู่เด้อ
จ้างกระไทยเอาวัดกันไหนเนาะ
ฮะ
เวียนเนี่ย
โอ้
เอาช่องไงไปไทยไปเอาเปียงเลยเครื่องไป
เขาบอก เขาบอกว่าลิขสิทธิ์แต่ของไทยได้เฉย
ว่า
เขาเปิดเพลงมัดมือไหม
มันบ่สน เอา
ใส่เลยแล้วเนาะ
แม่
บอกไปซื้อบอกไปซื้อซะมันบ่สนมันว่าแวนกล่องมันมันว่า
นำไว้แล้ว นำรถแล้ว
เรียกกากกากกากมันนำแบบปากหมอนี่นะ
เอา มือนี้โปรโมทเนี่ยมามาอยู่ไสนี่มือนี้เฮา
ใจแข็งอีหลี นำรถแล้วบ่วะ
มื้อนี้เขาอยู่ งานองค์พระสมุทรเจดีย์ครับ
เจดีย์บ่แม่นนั่น บ่แม่นพระปฐมเจดีย์ดิไอ้บ่าวตุ้ยไปพระปฐมเจดีย์เจ็ด
ผู้เซลเนี่ย
นครปฐมพุ่นแล้ว
เนี่ยก็มันขากันกับเมียมันก็
ยึดกันกับเมียมาสั่น
โอ้ย
พระสมุทรเจดีย์
พูดแล้ว
ไปนครปฐม
ก็ละมอง
เจ็ดสิบกิโลนะ
นครปฐมพุ่นแล้วพระสมุทรเจดีย์
นครปฐมพูดแล้ว
พุ่นแล้วทั้งพุ่นพุ่นแล้วทั้งนนทบุรีพุ่นแม่นบ่
โพโวเพเวขึ้นเอาอันเขาเอาลงมันคือบ่แม่นนั่นเป็นองค์ธาตุทั้งสี่พะนะว่า
ก่อนอื่นถามก่อนหายไป
เดี๋ยว
ในการได้ทิ้งวงทิ้งหยังเลย
หายมือเดียวเลยเหรอ
เอามือเดียวบ่
เออ หูอื้อท่านเศร้าอยู่นี่
ภารกิจภารกิจติดภารกิจ
เนี่ย
นั่นหลายแห้ง
คันมันแยกร่างได้สามคนกับเต็มเฮือเอาได้นี่
เต็มแล้ว
เต็มเต็มเฮือเอา มาเดียว
สุดยอดผมยกให้เป็น number one เลย ทุกคนเขายกให้เป็น number one เลย
เมื่อคืนนี่มาเดียวอยู่ฝนยังคืนลงเลย
หนึ่งกลัวแม่คนจบ
ดีแล้วยังมีศาลาอยู่คันมันไม่ได้ศาลาเนี่ย อายะ
ตกแห้งบ่
ไว้ตกยังไม่เศร้าเลย บ่หูเปล่ายังเลย บ่หูเลย
โง่อยู่เองเขาทางบ่
หูอยู่ว่าแต่ฝนตกซื่อ
พร้อมแล้วครับ
โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยพุ่นน่ะทั้งเอกเข้า
โอ้ยมาแล้วน้องก้อ้ยปากประลุด
โอ ยมาแล้ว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  มาขายบัตรเนี่ย
เนี่ย วันนี้เราจะได้เจอไอ้คู่อริเราแล้วนะ น้องก้อยปากประหลด
<laughs>
สองสองคนนี้เป็นผัว อีนั่นแหละก้อยก้อยเราแต่แบบ
ต่อไปอีกเนี่ยน่ะ ฮะ <laughs> ติดอยู่หกหลอด <laughs> แบบใดสู้ได้น่ะ ผู้ใดตัว ฮะ สูตรไม่สูตรไม่นั่นว่า สูตรใดเนาะ ติดอยู่หกหลอด มาแล้วมาแล้ว แอล อี ดี บ่ติดเสียบปลั๊ก นี่ครับทีมพระเอกนางเอก พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วครับ เริ่มทำการแสดง ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม กูล่ะไอฮอตดี โอ้ยเพชรก็เหลี่ยมใช่ปะ ครับไปเช็คระบบนะครับจากหน่อย ตอนนี้ก็กำลังเช็คอยู่เช็คเช็คซ้ายเช็คอย่าง เตรียมความพร้อมนะครับ แรงนี่ <laughs> ไปใช้เต้ ไปใช้ ไปฮะ
น้ำขาวจอแม่
โอ้ขาวจะนี่ก็สีแดงนั่นน่ะ
เอาถอดฟังเลยถอดฟังเลย
<laughs> แบบไปตอนนี้กำลังไล่ฟังนี่อยู่ ฟังนี่ครับจันโด ไล่แนวไหนท่าน ให้มันพังเป็นที่ละหลอดหลอดไปสันว่า แต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่เครื่องแกงครับ น่าจะเป็นน้ำสายสัญญาณนะครับไล่สายผิด ไล่เอาเป็นอินไล่อินเป็นเอามั้งครับเนี่ย ทางนี้ครบครับฝั่งนี้ครบ ด้านหลังครบครับ ประมาณนี้ นะครับทีมงานเขาก็ เอาสายเอาหยังมายึด ไว้นะครับยันล้ม กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเขากลุ่มปิดนะครับหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามวัน สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ทักไปได้เลยที่ ซื้อซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ